จุนอย่าเล่นมือถือในรถสิเดี๋ยวปวดตานะ
โห จุนเชื่อนะโจ้ก็ได้
ดีมาก
นะโจ้นะโจ้ ป้ายข้างหน้าคนจูงมือกันคืออะไรหรอ
เขาเรียกว่าป้ายโรงเรียนระวังเด็ก
อ๋อ นะโจ้นะโจ้
อะไร
ป้ายโรงเรียนแล้วทำไมเขาไม่ทำเป็นรูปโรงเรียนทำเป็นรูปคนทำไม
อ๋อป้ายนั้นน่ะหมายถึงว่าเราขับอยู่ในเขตโรงเรียนเขาให้ระวังเด็ก
อ๋อ นะโจ้นะโจ้
อะไรอีกละจูน
แต่ระวังเด็กทำไมเด็กไม่เห็นน่ากลัวเลย
หืมไม่ได้ว่าให้กลัวเด็กแต่ให้ระวังเด็กจะข้ามถนนแล้วโดนรถชนอืม
อ๋อ
ช่างถามจริงๆเลยเงียบๆได้แล้ว น้าจะรีบกลับบ้าน เฮ้ยจุนระวัง จุนเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไอ้รถคันนั้นอะ ออกมาไม่ดูเลย
เจ็บอ่ะนะโจ้ ก็นะโจ้ขับไม่มองทางนี่หือ
เอา
เอาละครับ ก่อนที่จะไปกันใหญ่นะครับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องการขับรถในเขตชุมชนกันก่อนดีกว่าครับ
นะโจ้ฟังเขาเลย
ผมว่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ผมอยากให้เห็นถึงความสำคัญครับของเรื่องนี้ ลองไปดูตัวอย่างอุบัติเหตุไปด้วยกันนะครับ น้องจุ้น ถ้ากลัวปิดตาก่อนนะลูก เป็นยังไงบ้างครับ เห็นถึงความสำคัญหรือยัง
ครับผม
เอา นาคิดว่าจุนกลัวไม่กล้าดูซะอีก
จุนไม่กลัวแต่กลัวนะขับรถไม่ดูนี่แหละ
โดยส่วนใหญ่อุบัติเหตุในทางตรงของการขับรถในเขตชุมชนเกิดจากอะไรครับ
สิ่งที่ไม่คาดคิดครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับวิธีการแก้ไขก็คือเราต้องคาดคิดหรือคาดการณ์อุบัติเหตุนั่นเองครับ หมายความว่าเมื่อเราขับรถไปในเขตชุมชนนะครับขอให้คาดการไว้เสมอครับว่าโอกาสที่เราจะมองไม่เห็นคนที่กำลังเดินออกมาหรือรถที่ขับพรวดพราดออกมาก็ตามนะครับอาจเกิดขึ้นได้เสมอและทุกเวลาครับเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเราต้องระมัดระวังครับแล้วต้องขับช้าลงเพราะถ้าขับเร็วเราจะควบคุมรถไม่ทันนั่นเองครับเหมือนในตัวอย่างที่เราได้ดูไปนั่นเองนะครับแล้วเทคนิคการขับขี่ปลอดภัยก็คือ confirm ซ้ายและขวา ก่อนเคลื่อนที่เสมอนะครับ งงไหมครับ confirm ซ้ายและขวาก่อนเคลื่อนที่เสมอหมายความว่าให้เรามองซ้ายและขวาก่อนออกครับถ้าหากไม่มีรถไม่มีคนหรือสิ่งมีชีวิตมองให้มั่นใจครับแล้วค่อยเคลื่อนรถออกต้องย้ำกับตัวเองบ่อยๆนะครับและต้องฝึกให้เป็นนิสัยด้วยครับโดยขั้นตอนการฝึกอาจใช้มือชี้ปากย้ำหรือพูดในใจเพื่อเป็นการฝึกฝนก็ได้นะครับและย้ำเตือนตัวเองครับว่าต้องมองก่อนเคลื่อนรถ
นาโจ้ขี้ลืมทำไม่ได้แน่เลยครับ
เจิน เอาจริงๆเลยนะครับ พอผมเห็นตัวอย่างอุบัติเหตุแล้ว ผมไม่กล้าไปเดินริมทางเลยเพราะว่าถ้าหากว่าคนที่ไม่ได้เรียนรู้แบบผมก็น่ากลัวเลยนะ
ข้อพึงระวังอีกอย่างครับก็คือการใช้ความเร็วที่เหมาะสมในเขตชุมชนนั่นเองครับเราควรทำตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อลดความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุให้คิดไว้เสมอว่าความเร็วที่เหมาะสมคือความเร็วที่เราปฏิบัติตามกฎหมายและเป็นความเร็วที่ช่วยให้เรามองเห็นสภาพแวดล้อมโดยรวมบนท้องถนนนั่นเองครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นความเสี่ยงและคาดการณ์เหตุการณ์ได้จะได้มีเวลาแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับส่วนทางแยกทางร่วมเป็นส่วนที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือแม้แต่การยูเทิร์นสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือรถบรรทุกขนาดใหญ่หรือรถพ่วงครับซึ่งบางคันเนี่ยอาจกำลังขับคล่อมเลนนะครับไม่รู้ว่าจะไปทางไหนจะเลี้ยวหรือจะตรงไปรถพ่วงใช้วงเลี้ยวที่กว้างมากครับบางครั้งรถพ่วงอาจอยู่ในเลนกลางเพื่อตีวงเลี้ยวกลับรถดังนั้นครับเมื่อเราออกจากทางร่วมทางแยกนะครับเราควรสังเกตว่ามีรถประเภทนี้อยู่รอบข้างหรือไม่เพื่อช่วยในการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนเคลื่อนรถนั่นเองครับหากว่ามีรถบรรทุกหรือรถพ่วงที่แซงขึ้นมาในทางร่วมทางแยกเราจะได้หลบหลีกได้ทันครับ
แล้วกฎสามวินาทีคืออะไรครับ
ให้เว้นระยะห่างจากคันหน้าอย่างน้อยสามวินาทีครับโดยหาวัตถุริมทางหนึ่งจุดเป็นตัวกำหนดเช่นต้นไม้เสาไฟฟ้าป้ายจราจรเมื่อท้ายรถคันหน้าครับขับไปถึงวัตถุที่เรากำหนดให้เรานับในใจว่า หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม แล้วคุณจะต้องขับมาถึงวัตถุกำหนดนั้นพอดีครับก็แปลว่าคุณขับรถห่างจากคันหน้าสามวินาทีแต่ถ้าหากขับมาถึงวัตถุนั้นก่อนแสดงว่าคุณขับรถชิดคันหน้ามากเกินไปให้ค่อยๆผ่อนความเร็วทีละน้อยครับเพื่อให้อยู่ในระยะห่างที่เหมาะสม
อ๋อ เก็ตเลย
และทุกครั้งที่เราจะเลี้ยวนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราควรให้สัญญาณก่อนการเลี้ยวล่วงหน้าทุกครั้งครับและอยู่ในเลนที่จะเลี้ยวอย่างถูกต้องไม่ขับคล่อมเส้นแบ่งช่องทางก่อนเลี้ยวครับสังเกตพฤติกรรมรถรอบๆตัวของเราครับคาดการให้ถูกควบคุมความเร็วให้สอดคล้องกับสถานการณ์ตรงหน้าและใช้ความระมัดระวังนั่นเองนะครับจนกว่าการเลี้ยวจะสิ้นสุดลงอย่าหยุดหรือเปลี่ยนเลนกระทันหันครับเพราะอาจจะทำให้รถคันอื่นชะงักหรือตัดสินใจควบคุมรถผิดได้ครับควรทำให้รถคันอื่นหรือรถคันที่ตามหลังมาสามารถคาดการณ์พฤติกรรมการขับขี่ของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับและหากมีรถที่อยู่ใกล้คุณครับมีพฤติกรรมการขับขี่ที่ก้าวร้าวหรือผิดปกติให้หาทางเว้นระยะห่างโดยการลดความเร็วและเปลี่ยนเลนครับเช่นในกรณีที่มีรถคันอื่นขับจี้ท้ายคุณควรให้ทางโดยเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวแล้วเปลี่ยนเลนเมื่อเห็นว่าปลอดภัยนะครับและเพื่อความปลอดภัยในเขตชุมชนให้ใช้ความเร็วไม่ควรเกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและไม่ควรเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเขตชุมชนที่เป็นทางแคบนะครับการใช้ความเร็วที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นจะทำให้โอกาสรอดชีวิตมีมากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากเกิดการขับรถชนคนที่เดินอยู่บนทางเท้าครับเห็นไหมครับพอเข้าใจเทคนิคแล้วจริงๆก็ไม่ยากแต่ต้องฝึกให้เป็นนิสัยครับ
ชัดเจนเลยอย่างนี้
และสิ่งที่ต้องระวังในลำดับต้นๆของการขับขี่ในเขตชุมชนนะครับก็คือผู้คนที่เดินอยู่บนท้องถนนให้คิดล่วงหน้าไว้เลยครับว่าอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับเช่นมีจักรยานหรือเด็กวิ่งออกจากซอยอย่างกระทันหันหรือบริเวณทางม้าลายอาจมีคนข้ามถนนได้ทุกเมื่อครับและเมื่อเราต้องขับตามรถโดยสารขนาดใหญ่ครับข้อควรสังเกตและระวังคือการเปลี่ยนช่องทางเพื่อเลี้ยวหรือจอดรับส่งผู้โดยสารครับเพราะอาจจะมีคนรีบร้อนวิ่งขึ้นรถเมล์และตัดหน้ารถของคุณได้นะครับหรืออาจจะมีคนลงจากรถเมล์แล้วไม่หยุดรอครับวิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถของคุณอย่างกระทันหัน ควรใช้จิตสำนึกในการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุโดยเพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นครับรถบรรทุกหรือรถเมล์มักเบนหัวออกมาโดยไม่ได้ให้สัญญาณหรือให้แล้วแต่มองไม่เห็นก็ได้นะครับการขับรถแบบระมัดระวังและดูพฤติกรรมการขับขี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณปลอดภัย อีกข้อนะครับการเปิดประตูรถโดยขาดความระมัดระวังในเขตชุมชนนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นนะครับที่มักจะเกิดขึ้นทำให้เกิดอุบัติเหตุบางครั้งเนี่ยถึงกับชนจนประตูหลุดทั้งบานเลยนะครับควรสังเกตถึงพฤติกรรมของรถที่จอดอยู่ข้างทางให้ดีครับและคาดเดาว่าอาจจะมีคนเปิดประตูออกมาฉะนั้นเราควรใช้ความเร็วที่เหมาะสมและขับโดยทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้าครับเพื่อจะได้มีพื้นที่ในการมองและพร้อมหลบหรือเบรกให้ทันใช้เสียงแตรเตือนเมื่อไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดประตูออกมาหรือไม่ดังนั้นหากคุณกำลังขับรถด้วยความเร็วเมื่อมีอะไรบางอย่างตัดหน้าคุณในระยะใกล้ครับถึงแม้คุณจะเหยียบเบรกจนมิดในทันทีรถก็จะไม่หยุดในทันทีครับเรียกได้ว่ายิ่งใช้ความเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้นเท่านั้น
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับและผู้ใช้รถใช้ถนนใช้ทางเท้าโดยเฉพาะในเขตชุมชนและในเขตโรงเรียนเรามาขับขี่ด้วยความเร็วต่ำและเคารพกฎจราจรกันดีกว่าครับจำให้ขึ้นใจนะครับว่าการวัดใจเพียงครั้งเดียวอาจสร้างผลกระทบไปยังผู้อื่นเพราะถนนไม่ใช่ของเราคนเดียวคำว่าวัดใจไม่ควรมีบนท้องถนนเด็ดขาดนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุและมีผลกระทบมากมายครับทั้งคนและสิ่งมีชีวิตจะได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้รถเกิดความเสียหายสิ่งก่อสร้างต่างๆเสียหายได้ครับ
ครับผม
อุ้ย
นาโจ้ครับผมสิ
ครับผมขอบคุณมากครับได้เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ
พี่แจ๊คอยู่ไหนแล้วอะคะ
พี่แจ็คก็อยู่ในใจจอยไงจ๊ะ
แหมหยอดเก่งที่บ้านขายขนมครกปะคะเนี่ย
นี่หลอกว่าพี่ปะเนี่ย
แซวค่ะ จอยอยู่แยกอิสระแล้วนะคะ
อ้าวเหรอพี่ก็อยู่แยกนั้นเหมือนกันเนี่ยเขาบอกคนเป็นเนื้อคู่กันมองทางไหนก็เจอ เออ จอยจำกลอนที่พี่เคยบอกจอยได้ไหมอะ รักแรกมักแยกยาก
แต่รักมากมันยากแยก
ถ้ามีเธอเป็นคนแรกจะให้แยกมันคงยาก
จะให้แยกมันคงยาก พี่แจ๊คเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เกิดอะไรแล้วรถชนนะสิ ไป
เฮ้ยไม่เห็นสัญญาณเนี่ยว่าไฟมันเหลืองอ่ะ
ไฟเหลืองอ่ะเขาเหยียบเบรกหรือเปล่าไม่ใช่เหยียบคันเร่งจนฝ่าไฟแดงเว้ย
ไฟเขียวจะรีบออกมาทำไมอ่ะดูซ้ายดูขวาก่อนจะมีรถทางอื่นหรือเปล่าอ่ะ
ผิดแล้วยังไม่รับอีกเดี๋ยวเหอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นๆก่อนนะครับ
ว่าไง
ว่าไง
อุ๊ย
ก็พี่ดูดิเนี่ยเห็นอยู่แท้ๆว่าไฟเหลืองอ่ะยังจะเหยียบคันเร่งมาอีก
โหก็นึกว่าเลนอื่นเขาจะมีน้ำใจอ่ะชะลอให้เราไปก่อนอ่ะ
มีน้ำใจอะไรวะก็พี่ไม่ทำตามกฎจราจรน่ะ
เมื่อพูดถึงการชะลอความเร็วอยากถามว่าเวลาที่เราเห็นสัญญาณไฟเหลืองเราควรทำยังไงครับ
เหยียบคันเร่งให้มิดเดี๋ยวไม่ทันไฟแดง
เหยียบพี่อะดิสัญญาณไฟเหลืองคอยชะลอเว้ย
ใช่ครับทุกครั้งที่เห็นสัญญาณไฟเหลืองต้องลดความเร็วนะครับเตรียมหยุดรถหลังเส้นให้รถหยุดโดยแบ่งเป็นสองกรณีดังนี้ครับ หนึ่ง หากผู้ขับขี่เห็นสัญญาณไฟเหลืองก็ควรแตะเบรกเตรียมหยุดรถ สอง หากเป็นลักษณะคาบเกี่ยวที่รถเลยเส้นให้หยุดไปแล้วและสัญญาณไฟเหลืองเพิ่งแสดงขึ้นมาก็ให้ไปเลยครับอย่างไรก็ตามนะครับหากเป็นกรณีที่ผู้ขับขี่จงใจเหยียบคันเร่งเมื่อเห็นสัญญาณไฟเหลืองก็จะเป็นดุลยพินิจของทางเจ้าพนักงานจราจรว่าจะต้องรับโทษปรับตามกฎหมายหรือไม่ โดยโทษของการฝ่าไฟเหลือง ซึ่งเป็นการกระทำผิดตามพรบจราจรทางบกมาตรา ยี่สิบสอง คือ ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นสัญญาณไฟเหลืองครับ ถือว่าเป็นสัญญาณให้เตรียมหยุดรถ ซึ่งหากมองเห็นมาแต่ไกล ก็ควรจะแตะเบรกหยุดรถตามกฎหมายนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
ถ้าเจอไฟเหลืองแล้วหยุดผมไม่กลัวหรอก แต่กลัวเบรกแล้วรถมาชนท้ายผมนี่สิ
การเบรกก็มีเทคนิคไม่ยากนะครับ การเบรกเพื่อชะลอความเร็ว ให้สังเกตระยะห่างของรถที่ขับตามหลังก่อนเบรกครับ หากมีรถตามหลังมาระยะกระชั้นชิด ควรแตะเบรกเบาๆ ชะลอความเร็วก่อนหยุดรถครับ เพื่อให้ผู้ที่ขับขี่ตามหลังมาหยุดรถได้ทันครับ โดยน้ำหนักการเหยียบเบรกควรสัมพันธ์กับสภาพจราจรและความเร็วรถครับ เพื่อช่วยป้องกันการถูกชนท้าย หรือเสียหลักพุ่งชนรถคันหน้า
ถ้าเบรกเพื่อชะลอความเร็วนะ คือค่อยๆเหยียบ ขนาดนี้ขับมอไซค์อ่ะยังรู้เลย อืม
การเบรกเพื่อหยุดรถในสภาพปกติ ควรแตะเบรกล่วงหน้าครับ เพื่อส่งสัญญาณเตือนให้รถคันหลังเตรียมหยุดรถได้ทัน ไม่เบรกในระยะกระชั้นชิด รวมถึงไม่เบรกในขณะที่เปลี่ยนช่องทางจราจร หรือเปลี่ยนช่องจราจรแล้วเบรกรถทันที เพราะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุชนท้ายนะครับ ตลอดจนไม่ขับเข้าใกล้รถคันหน้าแล้วเหยียบเบรกอย่างรุนแรง นอกจากส่งผลให้รถเสียการทรงตัวแล้ว ยังอาจทำให้รถที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทันอีกด้วยนะครับ ก่อให้เกิดอุบัติเหตุชนท้ายได้ การหยุดรถ การหยุดรถบริเวณสี่แยกที่มีสัญญาณไฟจราจรนะครับ เมื่อเห็นไฟเหลืองให้เราชะลอความเร็ว โดยเหยียบเบรกเป็นระยะครับ เพื่อเตือนให้รถคันหลังของเราหยุดรถได้ทันครับ พร้อมหยุดรถหลังเส้นให้หยุดในระยะที่เหมาะสม ไม่เบรกกระทันหันนะครับ เพราะจะทำให้ถูกชนท้ายได้ หากรถจอดติดไฟแดงเป็นคันแรกนะครับ และยังไม่มีรถมาจอดต่อท้าย ควรแตะเบรกค้างเอาไว้ เพื่อใช้ไฟเบรกเป็นสัญญาณเตือนให้ผู้ขับรถตามมาทราบว่ารถหยุดแล้วครับ ช่วยป้องกันอุบัติเหตุรถชนท้าย และทางแยกที่มีสัญญาณไฟจราจร หรือเจ้าหน้าที่คอยโบกรถให้สัญญาณ ควรปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดครับ
เนี่ยฟังไว้ฟังไว้
งั้นฟังต่อเลยครับ ไม่หยุดรถบริเวณที่ห้ามหยุด เช่นในช่องทางเดินรถหรือกลางถนนครับ บนทางเท้า บนสะพาน ในอุโมงค์ ทางร่วม ทางแยก เขตที่มีเครื่องหมายจราจรห้ามหยุดรถ บริเวณทางเข้าออกอาคาร หรือทางเดินรถ รู้ไหมครับ ถ้าเรารีบร้อนแล้วขับฝ่าทางแยกแบบไม่มอง จะเกิดอะไรขึ้น
เราอาจชนกับรถคันอื่นกลางทางแยกได้ หรือโดนรถคันอื่นพุ่งมาชนได้
ก็รู้นี่แล้วทำไมไม่ทำวะ
ที่น่ากลัวไปกว่านั้นนะครับเราอาจจะโดนชนจากด้านข้างซึ่งจะมีอันตรายมากครับเพราะเป็นจุดที่แทบจะไม่มีอุปกรณ์ป้องกันแม้แต่เข็มขัดนิรภัยก็สามารถช่วยได้เพียงเล็กน้อยครับ
โหเข็มขัดนิรภัยก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
ช่วยได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นครับ ระบบเข็มขัดนิรภัยจะทำการรั้งผู้คาดให้อยู่ในตำแหน่งเบาะนั่งป้องกันการหลุดกระเด็นออกจากตัวรถหรือแม้แต่การกระแทกสิ่งต่างๆภายในตัวรถช่วยซับแรงกระแทกอีกด้วยแต่การไม่ถูกชนย่อมดีที่สุดจริงไหมครับ ทุกครั้งที่เราเห็นทางแยกที่มีสัญญาณไฟหรือป้ายเตือนด้านหน้าจำไว้เลยนะครับต้องชะลอความเร็วทุกครั้งคำนวณระยะห่างโดยใช้กฎสามวินาทีตั้งสติและไม่ประมาทครับ
อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงดีที่สุด
ใช่ครับผมจะแบ่งออกเป็นสองกรณีคือ กรณีที่หนึ่งปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรอย่างเคร่งครัด ในทุกครั้งนะครับที่รถจอดติดไฟแดงถึงแม้ฝั่งตรงข้ามจะว่างไม่มีรถมาครับเราก็ต้องรอสัญญาณไฟเขียวก่อนมองให้ถี่ถ้วนแล้วค่อยออกตัวนะครับกรณีที่สองถ้าคุณจอดติดไฟแดงเป็นคันแรกแม้ว่าจะไฟเขียวแล้วก่อนออกรถให้นับสามวินาทีก่อนครับเพราะบางครั้งอาจจะมีรถคันอื่นฝ่าไฟแดงมาชนเรากลางแยกก็ได้นะครับหลายครั้งครับอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นจากการพยายามออกตัวไปก่อนคนที่ข้ามถนนหรือไม่ก่อนรถคันอื่น โดยคิดว่าไม่เป็นไรซึ่งเราอาจจะโดนรถคันอื่นที่วิ่งฝ่าไฟแดงมาชนได้เช่นกันนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปอุบัติเหตุเตือนใจกันครับ เพราะอุบัติเหตุนั้นอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่จากเราก็จากคนอื่น ดังนั้นทักษะการคาดการณ์อุบัติเหตุจึงเป็นสิ่งสำคัญครับอย่าลืมนะครับเพราะเรื่องบนท้องถนนไม่ใช่เรื่องตลกทุกครั้งที่ขับรถมีสติมีวินัยมีน้ำใจขับรถดีๆนะครับ
อาจีขับรถลีลีนะ
ขับลีแลม่าผมขับรถเก๋ง
เฮ้ยลือนี่กว่างเลยเนี่ยเดี๋ยวจะลงจะลง
หยอกหยอกหยอกอยากเห็นอาม่ามีรอยยิ้มอ่ะ ว่าแต่บ้านอากงไปทางไหนอะอาม่า
ลือก็ไปมาตั้งหลายรอบแล้วไงทำไมลือไม่จำอะฮะถึงแยกแล้วก็เลี้ยวไง
โอ้ไม่ได้มาตั้งนานแล้วอาม่า
อาจีระวัง รถจะแซงลือเลี้ อ่ะ
เลี้ยวตรงนี้เลยเหรออาม่า
ว่าไม่ได้ให้ลือเลี้ยว อาตี
ก็เมื่อกี้อาม่าบอกให้ผมเลี้ยวอ่ะผมตกใจผมก็เลี้ยวเลยดิ
ว่าไม่ได้บอกให้ลือเลี้ยวว่าจะบอกว่าเราจะชนลือเลี้ยวอ่ะ
สรุปให้เลี้ยวหรือไม่เลี้ยวเนี่ยอาม่า
ลือขับรถไม่มองอ่ะรถจะชนลือลูกก็ไม่มองไงเนี่ยฮะ
ใจเย็นๆก่อนครับก่อนที่จะไปลงโทษอาตีผมว่าเรามาเรียนรู้เรื่องการขับรถบนถนนเมื่อมีรถตัดหน้าดีกว่าครับอาม่า
ลีลีสองมังเลย
พี่ชื่อลีเหรอครับ
อาตี หยุดพูดแล้วฟัง
หากขณะที่เรากำลังขับขี่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์อยู่ในช่องทางปกติแล้วถูกรถคันอื่นตัดหน้าหรือปาดหน้าในระยะกระชั้นชิดนะครับ โดยไม่ว่าจะให้หรือไม่ให้สัญญาณไฟแล้วเกิดการชนขึ้นไม่ว่าจะด้านข้างหรือด้านท้าย เราจะไม่มีความผิดครับเนื่องจากรถคันที่ตัดหน้าหรือปาดหน้าเรานั้นเปลี่ยนเลนในระยะไม่ปลอดภัยซึ่งจะเข้าข่ายความผิดขับรถโดยประมาทหวาดเสียวอาจเกิดอันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์สินได้ครับ
เห็นไหมอาม่า
แต่มันก็อันตรายอยู่ลีนั่นแหละ
การขับขี่ปลอดภัยต้องเข้าใจถึงวิธีใช้เลนแต่ละเลนก่อนนะครับเลนซ้ายหมายถึงเป็นเลนที่รถวิ่งนะครับถ้ามีรถจอดอยู่เป็นปกติก็นับเลนถัดไปทางขวาอีกหนึ่งเลนครับสำหรับกรณีที่ถนนนั้นมีซอยให้เข้าทางซ้ายเยอะครับก็ให้ระมัดระวังเรื่องความเร็วให้ดีโดยสามารถให้หยุดรถได้โดยปลอดภัยกรณีที่มีรถออกจากซอยเลนกลางหมายถึงเลนที่อยู่ตรงกลางระหว่างเลนซ้ายและเลนขวาถ้าถนนสองเลนก็ไม่มีเลนนี้ครับเป็นเลนที่ใช้วิ่งเฉพาะกรณีเลนซ้ายไม่ว่าง เลนขวาเป็นเลนที่อยู่ขวาสุดไม่นับเลนที่แบ่งออกไปเพื่อรอกลับรถนะครับเป็นเลนที่ใช้ในการแซงเท่านั้นครับ
โอเคครับ
การคาดการณ์อุบัติเหตุให้เว้นระยะห่างจากรถคันหน้าโดยใช้กฎสามวินาทีและคาดคิดไว้เสมอครับว่ามักจะมีรถคันอื่นแทรกเราเสมอ เทคนิคขับขี่ปลอดภัยเลือกใช้ช่องทางให้ถูกต้องกับความเร็วและเส้นทางที่เราจะไปให้คิดเสมอนะครับว่าจะมีรถออกมา
คิดเสมอนะอาตี
ครับม่า
และเรื่องการเลี้ยวยิ่งสำคัญเลยนะครับให้สัญญาณทุกครั้งเมื่อจะเลี้ยวรถครับเพราะสาเหตุสำคัญที่มักเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งนั่นก็คือการไม่ให้สัญญาณไฟในการขับรถครับอย่างเช่นการขับรถออกจากที่จอดรถการจอดรถ การกลับรถ หรือการจะเลี้ยวส่วนใหญ่ครับมักจะละเลยการเปิดสัญญาณไฟให้รถคันอื่นมองเห็นเราแต่เนิ่นๆการเลี้ยวซ้าย หนึ่ง ในกรณีที่ไม่ได้แบ่งช่องทางเดินรถไว้ให้ผู้ขับขี่รถชิดทางเดินรถด้านซ้าย สอง ในกรณีที่มีการแบ่งช่องเดินรถไว้และมีเครื่องหมายการจราจรและให้เลี้ยวซ้ายได้ให้ผู้ขับขี่รถในช่องทางเดินรถให้สัญญาณไฟก่อนถึงทางเลี้ยวไม่น้อยกว่า สามสิบ เมตร สาม ในกรณีที่ช่องเดินรถประจำทางมีเครื่องหมายจราจรให้เลี้ยวรถผ่านได้ให้ผู้ขับขี่รถขับชิดช่องทางซ้ายพร้อมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายในระยะที่ไม่น้อยกว่า สามสิบ เมตรก่อนที่จะเลี้ยวการเลี้ยวขวา สำหรับทางเดินรถที่ไม่ได้แบ่งช่องเดินรถ ให้ผู้ขับรถชิดทางเดินรถด้านขวาและเปิดไฟเลี้ยวเพื่อเตรียมเลี้ยวก่อนถึงทางเลี้ยวไม่น้อยกว่า สามสิบ เมตร สอง สำหรับทางเดินรถที่แบ่งช่องเดินรถไปในทิศทางเดียวกันตั้งแต่สองช่องขึ้นไป ที่มีเครื่องหมายจราจรแสดงให้เห็นว่าเลี้ยวขวาได้ ให้ผู้ขับขี่ขับรถชิดทางขวาสุดและเปิดไฟเลี้ยวก่อนถึงทางเลี้ยวในระยะไม่น้อยกว่า สามสิบ เมตร สาม กรณีขับรถมาถึงทางแยกหรือออกจากซอยและต้องการที่จะเลี้ยวขวาก่อนอื่นต้องดูกระจกมองหลังเพื่อดูทิศทางของรถที่แล่นตามหลังจากนั้นเปิดไฟเลี้ยวขวาเตรียมไว้มองรถด้านหน้ารวมถึงฝั่งซ้ายและขวาให้แน่ใจว่าไม่มีรถแล่นมาในขณะที่เราจะเลี้ยวเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วให้ขับรถเลี้ยวขวาเข้าไปตามเส้นทางจราจรที่กำหนดไว้
โอเคครับ ผมมั่นใจแล้วครับ
และแถมเทคนิคขับขี่ปลอดภัย ให้คิดเสมอครับว่าจะมีรถจักรยานยนต์หรือมีรถที่แซงตามหลังรถคันที่หยุดให้เราเลี้ยวและอาจเกิดการตัดหน้าตอนที่เรากำลังจะเลี้ยวรถได้ครับ ก่อนเลี้ยวให้มองระยะห่างจากรถที่วิ่งมาให้มีระยะห่างมากกว่า หนึ่งร้อย เมตรถึงควรจะเลี้ยวได้ระยะห่างที่ต่ำกว่านี้ไม่ควรออกรถเลี้ยวหรือสามารถออกเลี้ยวได้เมื่อรถในทางหลักส่งสัญญาณให้เราไปได้ ต้องพิจารณาความเร็วและระยะเบรกสภาพแวดล้อมด้วยนะครับผลกระทบส่วนใหญ่จากอุบัติเหตุรถตัดหน้ามีตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงอุบัติเหตุหนักครับ และที่สำคัญถึงแม้จะเป็นอุบัติเหตุเบาก็ตามแต่เรื่องการทะเลาะวิวาทต่อมานั้นสูงมากจึงเป็นเรื่องควรระวังครับ